สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุขสุขคนค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแซ่บนัวคู่แบมคือเก่าแล้วจ้า มื้อนี้ก็เป็น ไอ้วันคล้ายวันเกิดนะคะของบอมนะคะ ปกติบอมก็บ่เคยซื้อเค้กมากินเลยพี่น้องมื้อนี้คืออยากคืออยากกินจ้ะพี่น้องก็เลยซื้อเค้กมากิน ครบรอบ อายุจุดๆๆวันเกิดนะคะมื้อนี้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้บอมสิมาลอง ลองเพลงให้เจ้าของนะคะพี่น้อง Happy birthday to me Happy birthday to me Happy birthday to me Happy birthday Happy birthday Happy birthday to me Happy birthday to me Happy birthday to me Happy birthday Happy birthday Happy birthday to me สาธุ นี่จ้า เค้กจ้ะ มากินเค้กนำกันจ้ะพี่น้อง วันเกิดปีนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ เหมือนเดิมเหมือนทุกๆปีค่ะ ทุกปีบอมบ่เคยเฮ็ดแบบนี้นะคะบอมบ่เคยจัดบ่เคยหยัง วันเกิดก็เหมือนวันทั่วๆไปปกติค่ะบ่มีหยังเกิดขึ้นจ้ะพี่น้องยังแท้ก็แค่ไปทำบุญ ใส่บาตรธรรมดาค่ะพี่น้องบ่เคยแบบว่าเดี๋ยวมาจัดหยังแบบนี้หรอกค่ะพี่น้องมื้อนี้แค่อยากสิเอาเค้กมากินกับพี่น้องซื่อๆจ้าก็เลยซื้อเค้กมากินจ้ะพี่น้องซื้อเค้กมากินนำกันจ้า มาจ้ะพี่น้องมากินนำกันจ้ะเค้กจ้ะ วันนี้เราก็มีอันนี้มาด้วยค่ะวุ้นจ้า วุ้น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 น่ะอร่อยมากค่ะพี่น้อง ก็จะมีหน้าฟักทองหน้าเผือกหน้า สังขยา หน้าบลูเบอรี่หน้าลอดช่อง หลายอย่างเลยค่ะพี่น้องน่ากินมากๆเลยจ้า มาจ้ามากินนำกันจ้ะแต่สิมืดแน่เด้อค่ะพี่น้องเพราะว่ามันค่ำแล้ว มันไฟมันบ่พอนะคะแล้วกับผมก็บ่ได้ถ่ายอยู่ข้างนอกผมถ่ายอยู่ใน ในเฮือนนะคะมันก็เลยบ่ค่อยแจ้งนะคะพี่น้องมา เดี๋ยวเฮาก็สิมากินเค้กกันก่อนจ้าพี่น้องมันก็สิมาเอาเทียนออกก่อนจ้ะ เดี๋ยวเฮาก็สิเอาเทียนออกก่อนจ้า เทียนออกก่อนนะคะ เทียนออกก่อนนะคะ อ้าวกล่องคือหันแนวนี่ ตามกล่องหมูหัน เดี๋ยวเราก็สิมาปาดเค้กกันจ้ะพี่น้อง แกะ วาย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  ปอนหนึ่งจ้ามื้อนี้ ปอนหนึ่งจ้า แล้วเราก็จะมาปาดเค้กกันนะคะ ปาดหัวหมีเลย หัวตุ๊กตาเลยเอ้ยนี่มันแข็งนี่หว่าเราก็ต้องปาดอย่างนี้ เอาอะไรมาใส่ดีคะ นี่จ้าพี่น้อง นี่จ้านี่จ้านี่จ้า กินเค้กด้วยกันจ้า ซ่อนซ่อม มากินไหม มาจ้ามากินเค้กด้วยกันจ้า กินเค้กเค้กเค้กอร่อยอร่อยด้วยกันจ้า มากินที่ล่า เอาอันใดก่อนเอาลูกนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ กินกันสองคนจ้ะพี่น้อง อืมคำใหญ่ๆเลย อืม จักปีปะไม่ค่อยจะกิน เคยได้กินอยู่ดอกค่ะพี่น้องมันเกิดโมแต่ว่ามันเกิดจากของเองไม่เคยจัด ซึ่งก็ไม่ได้จัดดอกพี่น้อง แค่อยากกินเค้กก็เลยซื้อกันมากินซื้อจ้ะ อร่อยมากค่ะ ขนมปังนุ่มๆเลยจ้ะเนี่ย หนาครีมหวานๆแซ่บ อืม แซ่บพี่น้อง ก็แค่บ่มีหยังมากมายหรอกค่ะพี่น้องแค่อยากกินซื่อๆจ้า คันสิซื้อมากินมื้อธรรมดามันก็ อาจสิอยากกินเกินไปนะคะพอดีมื้อนี้เป็นครบรอบวันเกิดก็เลยซื้อมากินซื่อๆพี่น้อง ปกติบอมบ่เคยซื้อมากินเด้ อืม มีหัว คิตตี้ด้วย อืม อร่อยค่ะ อร่อยมาก โอ๊ย น้อง ตี้คิตตี้คิตตี้ คิตตี้คิตตี้คิตตี้ มันเป็นน้ำตาลป่ะ น้ำตาล ขอกินอันนี้อีกเนี่ย อืมฟินมากค่ะ ฟินมากๆค่ะ อืม อืมน้อง พี่น้องบ่มีนี่น้ำจ้า นี่จ้าวุ้นยั่วๆเลยจ้า ขอส่อมนะคะ นี่ค่ะ น่าอร่อยไหมคะ อืม หอมกะทิพี่น้อง หวานไม่มากหวานนิดหน่อย อร่อยมากเลย อันนี้คือหน้าหน้าฝอยทองค่ะ หน้าฝอยทองพี่น้อง ก้อนละห้าบาท ก้อนละห้าบาทจ้ะ มีหน้าฝอยทองหน้าฟักทอง หน้า ฟักช่องหน้าบลูเบอร์รี่หน้าเผือกอันนี้หน้าเผือก อืม แซ่บพี่น้อง วันนี้สงสัยจะไม่ได้กินข้าว อืม อืม อร่อยมากเลย เธอกินหัวใจฉันไปแล้ว อืม หัวใจ ไปซื้อน้ำเขาถามเขาว่า แถมอันหนึ่งมั้งคะ เขาว่าแถมอยู่แต่ว่าให้กิน เป็นการชิมนะคะ เป็นการกิน ให้กินน่ะ คือให้แถม เขาบอกคือเขาบอกใส่กล่องให้นะคะ เขาว่าให้ชิมเลยค่ะ อันแถมเขาว่า ก็เลยได้กินไปอันเขาอันหนึ่ง พอกินนะ อืม พอกินเผือก เอาไปเลย กินสองคนก็แย่งกันกินเลยพี่น้อง พี่น้องคลิปนี้บอมกะ มากินเค้กโชว์แค่นี้แหละพี่น้อง ยังเหลือหลายเลยจ้ะ มาเลือกจับผู้ใดอยาก ยังเหลือเยอะแยะเลยจ้า วันเกิดปีนี้บอมกะบ่มีอย่างไรละขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ทั่วหน้าทั่วตากันนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองไหลมาไหลมาไหลมากันทั่วหน้าทั่วตากันจ้า ขอให้มีความสุขความเจริญทุกๆคนค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบาย